สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ยุ่งแล้ว คนในช่องเดือด สหภาพอสมทร่อนแถลงการด่วน แนะผู้บริหารเร่งชี้แจงหวั่นเสียหาย ย้ำต้องรอบคอบฟังสังคม หลังลือสนั่นแก๊งกนก แห่ทีมออกรายการช่องเก้าเริ่ม สิบห้า กุมภาพันธ์นี้โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานจากกรณีที่แหล่งข่าวในบริษัทอสมทจำกัดมหาชนเผยว่า กลุ่มของนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม ผู้ก่อตั้งสถาบันทิศทางไทย จะเช่าเวลาช่วง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของช่องเก้า อสมท เพื่อออกอากาศรายการเล่าข่าวคนของท็อปนิวส์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยล่าสุดสหภาพแรงงาน รัฐวิสาหกิจบริษัท อสมท จำกัดมหาชน ได้ออกแถลงการณ์ กรณีรายการเล่าข่าวคนระบุว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่าจะมีการปรับผังรายการ โดยนำรายการเล่าข่าวคนเข้ามานำเสนอ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์นั้น สหภาพแรงงานไม่ก้าวล่วงในอำนาจของฝ่ายบริหารและขอให้เร่งชี้แจงข้อเท็จจริง แก่พนักงานและสังคม เพื่อไม่ให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางเสียหายโดยหากเกิดความเสียหาย ฝ่ายบริหารก็ต้องรับผิดชอบด้วย อย่างไรในการตัดสินใจเรื่องดังกล่าว สหภาพแรงงานขอให้ใช้ความรอบคอบ ฟังเสียงสะท้อนจากสังคม และคำนึงถึงภาพรวมของอสมท ที่สื่อสารกับสังคมในมิติด้านข่าวสารผ่านสำนักข่าวไทยว่าเป็นกลาง น่าเชื่อถือ มืออาชีพ โดยก่อนหน้านี้จากกรณีที่อดีตทีมพิธีกรเครือเนชั่นที่ยกพวกออกจากกลุ่มเนชั่นตั้งแต่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม นายกนกรัตน์วงศ์สกุล อัญชลีไพรีรักษ์ ธีระ ธัญไพบูลย์และเพื่อนๆอีกหลายคน ที่เดิมมีกระแสข่าวว่าจะไปรวมตัวที่ช่อง News ที วี เครือ Daily News แต่ปรากฏว่าไม่สามารถตกลงกันได้ ส่งผลให้กลุ่มดังกล่าวต้องเดินหน้าเจรจาเพื่อหาช่องลง และมีข่าวหนาหูว่าจะไปลงช่องเก้าอสมท แต่ปรากฏว่ากลุ่มดังกล่าวก็ได้ออกมาปฏิเสธ และสุดท้ายได้ข้อสรุปที่ท็อปทีวี ซึ่งเป็นเคเบิลทีวี โดยล่าสุดแหล่งข่าวจากบริษัทอสมทจำกัดมหาชนแจ้งว่าขณะนี้มีกระแสข่าวลือหนาหูว่ากลุ่มดังกล่าวกำลังเข้าไปช่องเก้าอสมทอีกครั้งโดยล่าสุดได้เวลาออกอากาศเรียบร้อยแล้วและได้ในเวลาในช่วง Prime Time หรือช่วงที่มีผู้ชมเป็นจำนวนมากคือช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีในรายการเล่าข่าวคนซึ่งวิธีการคือใช้การออกอากาศที่ช่องท็อปทีวีแล้วมาเกี่ยวสายหรือลิงก์มาออกอากาศที่ช่อง เอช ดี สามสิบ ของอสมทด้วยโดยจะเริ่มออกอากาศครั้งแรกวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ทางนี้คาดว่าอสมท จะได้รับผลตอบแทนประมาณ หก ล้านบาทและล่าสุดกลุ่มดังกล่าวก็ได้มีการร่อนจดหมายไปขอสปอนเซอร์ตามหน่วยงานต่างๆแล้วเพราะหากออกอากาศช่องทีวีดาวเทียมจะหาโฆษณาไม่ได้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้ามาก็ไม่ดูนะสื่อสลิ่มจะได้สำนึกบ้างประชาชนต้องสอนบทเรียนให้สื่อสลิ่มรู้ว่าการเสนอข่าวที่เลือกข้างเป็นอย่างไร มีตัวอย่างให้เห็นกันมาแล้วหลับทั้งช่องและสปอนเซอร์อย่างแน่นอน บันเทิงดีจังก็ต้องรู้และยอมรับนะว่ามีพลังซื้อของคนรอแบรนด์สินค้าที่กล้าเป็นสปอนเซอร์เยอะอยู่มากๆนะหมดที่ยืนของสื่อที่นำเสนอข่าวเสี้ยมสร้างความเกลียดชังเฮ้อสื่อที่เลือกข้างตรงข้ามกับประชาธิปไตยถ้ากนกมาอสมทนะก็หมดความน่าเชื่อถือเลยครับโดยส่วนตัวก็คงเลิกติดตามข่าวของอสมท ทั้งทางโทรทัศน์และวิทยุเลยนะครับในฐานะเป็นแฟนของอสมททางช่องเก้า โมเดิร์นไนน์และคลื่นวิทยุถ้าพวกนี้เข้าไปออกช่องเก้าเมื่อไหร่จะขอเลิกดูช่องเก้าตลอดไปนะครับและจะไม่สนับสนุนสินค้าที่ออกทางสื่อช่องเก้าอสมท เครือข่ายของอสมทอีกต่อไปนะครับ ดิฉันและที่บ้านจะแบนช่องเก้านะคะขอบคุณค่ะที่แจ้ง โหถ้าจริงนี่เตรียมเลิกดูช่องเก้าเลยนะเสียดายรายการจริงๆคงต้องจากกันชั่วนิรันดร์ลาก่อนช่องเก้ากลายเป็นช่องนี้พัฒนาตัวเองให้ต่ำลงไปอีกที่อื่นเขาปรับองค์กรเพื่อให้พัฒนาแต่ช่องนี้กลับปรับองค์กรแต่ได้พวกสวะสวะมา กรรมตามทันเลือกข้างผิดชีวิตเปลี่ยนอวยรัฐบาลจนพังประชาชนลั่นแบนเนชั่นได้ผล ด้านสมชัยโพสต์สัญญาณเนชั่นนักรบแนวหน้าผู้ประกาศยกชุดลาออกบ่งบอกถึงอะไร ด้านกนกลั่น ถ้าอยู่ต่อคงไม่ใช่กนกคนเดิม โดยเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง ได้โพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ เรื่องสัญญาณเนชั่น โดยได้ระบุว่า การลาออกหรือถูกบีบให้ออกของทีมผู้ประกาศยกชุดของเนชั่น บ่งบอกอะไรเรา นับแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เนชั่นอยู่ภายใต้ผู้ถือหุ้นใหม่ที่มุ่งใช้สื่อตอบประโยชน์ทางการเมือง ทำให้เนชั่นอยู่ในสถานะที่ผู้ชมรายการจัดเป็นสื่อเลือกข้าง ไม่ใช่สื่อมวลชน ผู้ประกาศผู้จัดทำรายการต่างๆ ช่วยตอบสนองนายทุน เติมสีสันทั้งส่งเสริมผู้เห็นเหมือน ใส่ร้ายผู้เห็นต่าง ด้วยความเมามัน เอาใจผู้ชมที่เลือกข้างอย่างชัดเจน ความไม่เป็นกลางของเนชั่นทำให้ผู้สื่อข่าวภาคสนามทำงานลำบากยิ่ง ในขณะที่สำนักข่าวอื่นสามารถเข้าถึงใจกลางกลุ่มผู้ชุมนุมทุกฝ่าย แต่ผู้สื่อข่าวเนชั่นกลับต้องปิดบัง ซ่อนเร้นตัวเอง การสนับสนุนจากสปอนเซอร์ต่างๆเริ่มลดลง ราคาหุ้นที่ในอดีตเคยสูงถึง สามจุดหกหนึ่ง บาท ขณะนี้เหลือเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด บาท พร้อมการเทขายของผู้หุ้นรายใหญ่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่าง บี ที เอส ที่มีมูลค่าถึง หกสิบเก้า ล้านบาท นายทุนของเนชั่นที่เห็นค่าของเงินจึงถึงจุดที่ต้องไปฟื้นคืนอุดมการณ์ความเป็นเนชั่นเวย์กลับมา และสิ่งแรกที่ทำคือปรับเปลี่ยนผู้ประกาศตัวร้อน ยกทีม ให้เห็นว่าเนชั่นกำลังกลับสู่การเป็นสื่อมวลชน มิใช่สื่อเลือกข้าง เหล่าผู้ประกาศที่เคยเป็นนักรบแนวหน้า มีตราของการเลือกข้างที่ไม่อาจลบ จึงต้องหาสังกัดกองทัพใหม่ที่พร้อมอ้าแขนรับให้เข้าสู่สมรภูมิอีกครั้ง เพียงครั้งนี้แตกต่างที่ทุกสถานีสังกัดล้วนประจักษ์ว่าการเลือกข้างผิด ชะตากรรมย่อมคล้ายกันในที่สุด โดยนอกจากนี้ทางด้านของคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไว้ว่า กนกลาออกจากเนชั่น ตามอัญชลี อ้างอยู่ก็ไม่ได้อวย ที่ใหม่ให้อวยต่อ หลักฐานชัด อวยรัฐบาลจนพัง ภาพช่องเสีย กระแสแฮชแท็กแบนเนชั่นพุ่ง สปอนเซอร์ถอนตัว หลังคนรุ่นใหม่รังเกียจหนัก ซึ่งล่าสุดกนกรัตน์วงศ์สกุล ผู้ประกาศข่าวและพิธีกรข่าวชื่อดัง ได้ตัดสินใจลาออกจากเครือเนชั่นแล้วลั่นที่ต้องก้าวออกมาเพราะต้องการเป็นกนกคนเดิม ถ้าอยู่ต่อคงไม่ใช่คนที่เคยอยู่มา ยี่สิบสี่ ปี โดยเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกนกรัฐวงศ์สกุลได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กอธิบายการตัดสินใจลาออกจากเครือเนชั่น หลังจากที่อยู่อย่างยาวนานมา ยี่สิบสี่ ปี โดยมีเนื้อหาดังนี้ ซาบซึ้งใจน้องๆทุกคน ผมอยู่ที่นี่มา ยี่สิบสี่ ปี คุณปุ้มอยู่มา ยี่สิบเจ็ด ปี ทุกค่ำคืนก่อนกลับบ้าน เราสองคนจะเดินปิดไฟ ปิดทีวี จุดที่ไม่จำเป็นแทบจะทุกชั้น เพราะเราคิดว่าที่นี่คือบ้าน ไม่ใช่ที่ทำงาน แต่แม้เราจะอยู่นานแค่ไหนเราสองคนก็เป็นเพียงผู้อาศัยไม่ใช่เจ้าของบ้าน อีกไม่นานก็จะเกษียณแล้ว อยากอยู่ที่นี่จนถึงวันนั้น หวังจะได้ร่ำลาและส่งไม้ต่อให้น้องๆ ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา เราผ่านเหตุการณ์ ผ่านกลุ่มผู้บริหารเก่าๆหลายคน บางคนจากไป โดยทิ้งปัญหาไว้ใต้พรม บางปัญหาถึงขั้นฟ้องร้อง บางคนรับเงินชดเชยเป็นนับสิบล้าน แต่บอกลูกน้องว่าตนเองไม่ได้อะไรเลย บางคนไปตั้งกลุ่ม ด่าทอบ้านตัวเอง วันทั้งวันทุกวัน สุมไฟบ้านเก่า เราจะไม่เป็นเช่นนั้น เราจะไม่ลืมสิ่งดีๆที่นี่ เนชั่น ให้เรามีวันนี้ ผมไม่ใช่คนร่ำรวยและกำลังจะเป็นคนแก่ จึงเป็นเรื่องลำบากใจที่ต้องจากไปหางานใหม่ในวัย ห้าสิบ กว่า ที่ไม่มีอะไรมั่นคง มีแต่ความเสี่ยงรออยู่เบื้องหน้า แต่ทุกเส้นทางข้างหน้าเราเชิดหน้าชูตาได้ ไม่ต้องหลบสายตาใคร ไม่มีใครกล่าวหาเราได้ ในเรื่องผลประโยชน์เบื้องหลัง ถ้าน้องๆรู้จักพี่ อยากให้พี่เป็นกนกคนเดิม ต้องให้พี่ไป ผมก้าวออกจากเนชั่นเพราะต้องการเป็นกนกคนเดิม แต่ถ้าอยู่ต่อ คงไม่ใช่พี่กนกที่เคยอยู่มา ยี่สิบสี่ ปี ขอส่งความรัก กำลังใจ ให้ทุกๆคนทำหน้าที่สื่อด้วยความรักชาติ บ้านเมืองและสถาบัน เลือกยืนอยู่ข้างความถูกต้อง มีคุณธรรม กราบลาศาลพระพรหมเจ้าที่เจ้าทางหน้าอาคาร สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ดีในส่วนของหุยธีระธัญไพบูลย์ผู้ดำเนินรายการข่าวดังแม้จะยังไม่ปรากฏข่าวชัดเจนว่าจะอำลาเนชั่นทีวีตามกนกหรือไม่ แต่ในสเตตัสอำลาที่กนกนำโพสต์อิทโน้ตของพี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมงานขึ้นโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนั้นมีข้อความอำลาถึงธีระด้วย โดยมีข้อความว่าส่งกำลังใจให้พี่หนกพี่หุยค่ะ อยากให้พี่ๆอยู่กับพวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้พี่กนกพี่ธีระค่ะ พี่กนกพี่ธีระไปต่อพร้อมทีมเนชั่นกรุ๊ปนะคะ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต้องแบนมันต่อทั้งเนชั่นทั้งช่องใหม่ กนกสื่อพวกนี้ต้องอย่าให้มีที่ยืน พวกสร้างข่าวทำร้ายชาติ ทำร้ายผู้ชุมนุมฝั่งตรงข้าม สมัยนี้เขาไม่โง่แบบปี ห้าสามหรอก คิดว่าคนในประเทศต้องดูแต่ทีวีหรอ พวกเสน่ห์จันไร ไปที่ไหนก็ชิบหายที่นั่น อยู่ที่ไหนก็ไม่มีหรอกสปอนเซอร์ กระจอก มีแต่สปอนโง่อย่างคุณ ของไม่จริงก็ย่อมต้องสั่น ต้องไหว ลู่ไปเรื่อยๆ เหมาะสมกันดีผีเน่ากับหนอน คนมีจิตใจต่ำทรามไม่มีความเป็นธรรมไม่เดินสายกลาง คิดว่าตัวเองเก่งถูกเสมอแต่ความคิดหรือการงานธุรกิจด้อยกว่าเขา ใส่ร้ายทับถมคนอื่นไร้ซึ่งการพินิจพิจารณา รอบคอบ วิเคราะห์ก็ดีสังเคราะห์ก็ดี ไม่มีในหัวสมอง หนีกรรมจึงตามทัน กรรมมีจริง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี